สวัสดีค่ะ พบกับช่องความสุขของกุ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพาเพื่อนๆมาทำโดนัทจิ๋วค่ะ โดนัทจิ๋วสูตรนี้นะคะ สูตรนุ่มอร่อย เนื้อนุ่มฟูนะคะ แล้วก็เบารสชาติอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ กุ้งใช้แป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปนะคะของ ยู เอฟ เอ็ม ใช้ทั้งหมด หนึ่งถุงเลยค่ะ หรือ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ หรือว่า หนึ่งพัน กรัม เราจะร่อนแป้งเขาไว้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พักแป้งเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเตรียมไข่ไก่กันค่ะ กุ้งใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะ จำนวนหกฟอง แล้วก็ตีเขาให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีนะคะ ก็ใช้ตะกร้อมือได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่นมค่ะ ใส่นมแล้วก็น้ำค่ะ ลงไปในอัตราส่วนเท่ากันก็คือ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เนยค่ะ เนยละลาย กุ้งจะใช้เป็นเนยรสเค็มนะคะ อันนี้กุ้งไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่เอาลงนะ จะใช้เป็นเนยละลาย กุ้งจะเอาเนยไปแช่ ไปใส่ไมโครเวฟนะคะ ให้เขาละลายเป็นน้ำเลยนะคะ แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็น พักให้เย็นแต่ว่ายังเป็นน้ำอยู่นะคะ ไม่ได้จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในโถ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเนยนะคะ เพื่อนๆใช้เป็นน้ำมันแทนได้ค่ะ อัตราส่วนเท่ากันนะคะ สามร้อย กรัมเท่ากันเลยค่ะ พอส่วนผสมของน้ำเข้ากันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแป้งที่เราร่อนไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราพักไว้ เอามาใส่ผสมเข้าไปเลยค่ะ ใครจะแบ่งใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ไปเลยรอบเดียวแบบกุ้งแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ เปิดสปีดต่ำก่อนนะคะ ระวังแป้งเขาจะฟุ้งขึ้นมานะคะ ตีแป้งเขาให้เข้ากับส่วนผสมของน้ำนะคะ ไม่ให้เหลือเป็นเม็ดแป้งเลยนะคะ ให้เนื้อเขาละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เราก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอเขาเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้วานิลาค่ะ วันนี้กุ้งใช้วานิลาบัตเตอร์นะคะ หรือถ้าใครไม่มีนะ ใช้เป็นวานิลาธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวชอบวานิลาบัตเตอร์นะคะ ใส่เข้าไป สอง ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ แล้วกุ้งจะเปิดสปีดแรงสุดนะคะ ประมาณ ห้า วินะคะ เพื่อไล่ให้แป้งเขาออกจากตะกร้อ ได้แบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องพักแป้งนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเอาไปใส่ขวดบีบค่ะ หรือว่าใครจะเอาใส่ถุงก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ กุ้งใช้เครื่องทำโดนัทจิ๋วของยี่ห้อไฟคิงนะคะ เราจะวอร์มเครื่องเขาให้ร้อนก่อนนะคะ ให้ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้กุ้งใช้เนยทาเข้าไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ทาแบบให้ชุ่มๆเลย แล้วก็เช็ดเขาออกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็วอร์มเครื่องให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราทำครั้งอื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องใส่เนยแล้วนะคะ แล้วเราก็บีบโดนัทจิ๋วลงไปเลยค่ะ ถ้าใส่ขวดบีบแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ความร้อนของเครื่องทำโดนัทจิ๋วของแต่ละบ้านนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนำไปทำที่บ้านก็ต้องทำความรู้จักกับเครื่องของเขาให้ดีๆนะคะ ส่วนนี้เราไม่ต้องกลับด้านนะคะ ส่วนใหญ่ของยี่ห้อไฟคิงเนี่ยเราจะต้องกลับด้านตัวเตาอบนะคะ แต่สูตรนี้ไม่ต้องกลับด้านเลยค่ะ กุ้งจะใช้เวลา สองนาที สิบห้า วินาทีนะคะ ได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ค่ะ ใช้ไม้จิ้มเขาเข้าไปดูนะคะว่าถ้าไม่มีเนื้อแป้งติดมากับไม้ก็แสดงว่าเนื้อเขาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะกลับด้านเขาให้ด้านบนเขาลงด้านล่างนะคะ เพราะว่าเครื่องทำของไฟคิงเนี่ยเขาจะด้านล่างความร้อนเขาจะแรงกว่านะคะ สีข้างบนมันจะซีด กุ้งก็เลยเอาลงแบบไม่ต้องปิดฝานะคะ กลับด้านลงประมาณหนึ่งนาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักเขาออกมาได้เลยค่ะ ใช้ที่คีบหรือว่าใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เอาเขาออกมาพักไว้ที่ตะแกรงนะคะ เพราะว่าเขายังมีความร้อนอยู่นะคะ ให้เขาระบายอากาศไม่ให้เขาชื้นเนาะ ได้มาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับโดนัทจิ๋ว สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ นุ่มฟู รสชาติอร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ